One, two, three, come on!
สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก นะครับ วันนี้มาเจอกับครูโป๊ตนะครับในวิชาพละศึกษาอ่ะและในวันนี้นะครับ เราได้หยุดกันไปทั้งหมด หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาได้ไปเคลียร์งานนะครับ เคลียร์งานทำการบ้าน แล้วก็จัดการเรื่องของตัวเองให้เรียบร้อย และในวันนี้สัปดาห์นี้นะครับ ครูจะมาขึ้น หรือมาเริ่มทักษะในกีฬาบาสเกตบอล นะซึ่งในปกตินะครับเราจะมีเรียนกีฬาบาสเกตบอล แล้วก็วอลเลย์บอลนะครับ ในกีฬาแรกของเราในเทอมนี้นะครับภาคเรียนที่ หนึ่ง จะเป็นบาสเกตบอล ซึ่งอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ถ้าเกิดนักเรียนคนใดนะครับ มีอุปกรณ์หรือลูกบาสเกตบอลแบบนี้ หรือลูกบอล หรือลูกบอลกระดาษที่เราได้ประดิษฐ์กันในครั้งก่อนๆนะครับ นักเรียนก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะได้ ลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์นะครับนำอุปกรณ์ที่มีอยู่รอบตัวนะ มาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับเหมือนเดิมมาตรการของเรานะครับ ในตอนนี้นะครับครูอยู่ที่บ้านครูเลยไม่ได้ใส่แมสนะครับ ใครถ้าเกิดนักเรียนคนใดจะไปข้างนอก หรือ ไปซื้อของอย่าลืมปิดแมสนะครับ พกเจลแอลกอฮอล์ นะครับ ติดตัวไว้เพื่อลดการติดเชื้อแล้วก็ลด การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นทักษะแรกนะครับของทักษะในกีฬาบาสเกตบอล ซึ่งเราจะยังไม่ขึ้นทักษะก่อน เราจะมาสร้างความคุ้นเคยนะครับ หรือ การเล่นกับลูกบอล การเล่นกับลูกบาสเกตบอลนะครับ เพื่อที่ให้เราเนี่ยมีความคุ้นชิน มีความคุ้นชินในการปฏิบัติ หรือก่อนที่เราจะ เริ่มเล่นในกีฬานั้นๆ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญนะครับในทุกชนิดกีฬา ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมีการสร้างความคุ้นเคย ซึ่งถือเป็นการวอร์มหรืออบอุ่นร่างกายเป็นในตัวด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วันนี้นะครับ ในการเรียนของเราจะมีแบบทดสอบเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาและครั้งที่แล้วครูก็มีแบบทดสอบให้นักเรียนได้อัดคลิปวิดีโอนะใครที่ยัง ไม่ทำมานะครับ ส่งให้เรียบร้อยเพราะว่าถือว่าเป็นคะแนนเก็บในการเรียนวิชาพละศึกษาของครูนะครับ อ่ะและในวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนทุกครั้ง เราจะไปอบอุ่นร่างกายเหมือนเดิมนะครับ อบอุ่นอย่างน้อย สามถึงห้า นาทีเพื่อที่ว่าจะได้เตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนการเรียนในทุกครั้งนะ และก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปอบอุ่นร่างกายนะครับ ให้นักเรียนสำรวจตัวเองให้เรียบร้อยว่าตัวเองมีอาการบาดเจ็บหรือว่าเจ็บปวดตรงไหนหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดใครมี อาการบาดเจ็บตรงส่วนต่างๆ ที่แขนหรือที่ขาหรือไม่สบายนะครับ ให้นักเรียน ปฏิบัติโดยคำนึงถึงร่างกายของตัวเองและก็กำลังของตัวเองนะครับ ไม่หักโหมจนเกินไปนะครับ เพื่อ ที่เราจะได้ป้องกันการบาดเจ็บและ สนุกกับการเรียนในครั้งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปอบอุ่นร่างกายพร้อมๆกับเพื่อนๆแล้วก็พร้อมกับครูเลยครับ
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
หลังจากที่เมื่อกี้นะครับเราได้อบอุ่นร่างกายกันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นทักษะการสร้างความคุ้นเคยนะครับ ซึ่งความหมายของการสร้างความคุ้นเคยเนี่ยอย่างที่ครูได้บอกไปก็คือ การที่เราได้สัมผัสลูกนะครับ หรือได้เล่นกับลูกบอลหรือลูกบาสเกตบอลจะทำให้เราเนี่ยมีความคุ้นคุ้นชินนะครับกับน้ำหนักหรือรูปร่างลักษณะ ของลูกฟุตบอลหรือลูกบาสเกตบอลที่เราจะใช้เป็นอุปกรณ์ในการฝึกนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยคุ้นชินในการจับในการเคาะในการตีในการกลิ้ง หรือการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นทักษะเริ่มแรกอ่ะและในวันนี้ การสร้างความคุ้นเคยนะครับ การสร้างความคุ้นเคยครูจะมีทั้งหมดด้วยกันสี่ทักษะนะครับสี่ทักษะซึ่งเป็นทักษะที่นักเรียนสามารถใช้กับทั้งลูกบอลลูกเล็กหรือลูกใหญ่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทักษะแรกก็คือทักษะการโยนด้วยมือสองมืออ่ะให้นักเรียนเริ่มจากการจับก่อนนะครับ การจับ การจับลูก ให้มืออยู่ ด้านล่างด้านใต้ลูกแล้วก็โยนนะครับ ไม่ต้องสูง และทักษะที่สองนะครับ ทักษะที่สองก็คือการ หมุนลูกบอลกลิ้งลูกบอลไปรอบเอวนะครับ โดยใช้มือ ซ้ายนะครับ ส่งมือขวารับ แล้วมือขวาส่งมือซ้ายรับแบบนี้ นะครับ อันนี้คือทักษะที่สอง การส่งบอลรอบเอว ส่วน ทักษะที่สาม ทักษะที่ สามนะครับจะเป็นการส่งบอล เป็นเลขแปด อ้อมหว่างขานะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเป็นตัวอย่างครับ ดูเป็นตัวอย่างก็คือการส่งแบบนี้นะครับ แยกขาออกแบบนี้ แยกขาออก นำลูกบอลส่ง มือซ้ายส่งไปด้านหลังอ้อมด้านหลังมือขวามารับตรงกลาง อ่ะแล้วมือขวานำลูกบาสเกตบอลอ้อมไปด้านหลัง มือซ้ายมารับตรงกลางแบบนี้ เป็นเลขแปด ในแนวนอนนะครับ หรือเครื่องหมาย infinity ส่งไปเรื่อยๆครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเริ่มคล่องหรือ เริ่มทำได้ก็ให้เพิ่มทักษะความเร็วเข้าไป อ่ะต่อไปนะครับ เป็นทักษะที่สี่ ทักษะที่สี่นะครับ จะ เป็นการรับลูกบอลโยนและรับ ในขณะที่ลูกบอลอยู่ที่หว่างขานะครับอ่าดูดีๆนะ อันนี้ดูดีๆ อันนี้ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ต้องใช้ทักษะนะครับปึ๊บ แบบนี้ ห้ามให้ลูกบอลร่วงนะครับ นักเรียนได้เห็นทักษะแล้วเดี๋ยวเราจะไปฝึก ทีละสองทักษะพร้อมกันนะครับ โดยเริ่มจากทักษะแรกก่อนการโยน ทักษะที่สอง การส่งบอลรอบเอวนะครับ ทักษะที่สามก็คือการส่งบอลเป็นเลขแปดอ้อมหว่างขา ทักษะที่สี่ การโยนและรับบอลระหว่างหว่างขาโดยห้ามหล่นนะครับอ่ะพร้อมแล้วไปฝึกทักษะที่หนึ่งที่สองกันเลยครับครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มทักษะที่หนึ่งกันเลยครับ โดยเริ่มจาก วางบอลไว้บนมือนะครับ วางบอลไว้เลย สายตาจ้องไปที่ลูกบอลนะครับ ลูกบาสเกตบอล ให้นักเรียนนะครับ ฝึกต่อเนื่องทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะครับ ยี่สิบ ครั้ง แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในทักษะต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมกันต่อเนื่องเลยครับ กับการโยนบอลสองมือครับ ทักษะที่สองนะครับก็คือการส่งบอลรอบเอวนะครับ โดยส่งจากมือซ้ายไปมือขวาก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสลับข้างกัน นะอ่ะคราวนี้มาเลย เริ่มจากจังหวะแรกนะครับ ถือด้วยมือซ้ายทำไปพร้อมกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปฝึกพร้อมกัน ถือด้วยมือซ้ายครับ ส่งอ้อมไปด้านหลัง เอามือขวาไปรับด้านหลังครับ โดยไม่ให้ลูกตก แล้วส่งคืนมือซ้ายวนไปเรื่อยๆครับ อ่าต่อไปเดี๋ยวเราไปฝึกมือขวานะครับ เริ่มจากมือขวาถือลูกบาสนะครับ ส่งอ้อมด้านหลัง ส่งอ้อมด้านหลัง วนไปในลักษณะเดิมแบบเดิมเลย อ่ะคราวนี้สำหรับนักเรียนที่มีลูกบอลลูกเล็กนะครับหรือลูกบอลประดิษฐ์เดี๋ยวเราจะมาลองฝึกไปพร้อมกัน นะครับสำหรับคนที่มีบอลลูกเล็กนะครับฝึกได้เหมือนกันก็คือให้นักเรียนส่งบอลอ้อมไปข้างหลังแบบนี้ แต่คราวนี้เนื่องจากลูกเล็กจะ ง่ายกว่าลูกใหญ่นะครับให้นักเรียนที่มีลูกบอลลูกเล็กแบบนี้เพิ่ม speed ในการรับและส่งแบบนี้นะครับ เพิ่มความเร็วเข้าไป เปลี่ยนข้างสลับข้าง ฝึกแบบนี้นะครับจำนวน ข้างขวายี่สิบครั้งซ้ายยี่สิบครั้ง นะครับ ซ้ายไปขวายี่สิบครั้งและขวามาซ้ายยี่สิบครั้งนะครับอ่ะไปฝึกพร้อมกันครับ ต่อไปทักษะที่สามนะครับก็คือการส่งบอล อ้อมวางขานะครับโดยเป็นเลขแปดในแนวนอนหรือเครื่องหมาย infinity นะคราวนี้เราจะส่งจากเริ่มจากมือซ้ายก่อนทุกครั้งนะครับเริ่มจากมือซ้ายส่งบอลอ่ะเดี๋ยวดูครูไปพร้อมกันเลย ส่งอ้อมแบบนี้ อ้อมไปด้านหลัง แยกขาออก ย่อเข่าลง นะครับเพื่อที่จะได้มี พื้นที่ในการส่งได้ มากกว่าเดิมอ่ะส่งจากด้านหลังอ้อมอ้อมจากด้านหลังนะครับให้อยู่ในระดับหัวเข่า แล้วมือขวามารับ คราวนี้มือขวาประคองลูกอ้อม ไปด้านหลังเหมือนเดิม มือซ้ายมารับ นะครับ ขวาอ้อมซ้ายรับซ้ายอ้อมขวารับ ขวาอ้อมซ้ายรับ ซ้ายอ้อม ขวารับ ถ้าเริ่มคล่องแล้วให้ลองเพิ่ม speed ขึ้น เพิ่ม speed ขึ้น อ่ะคราวนี้เมื่อนักเรียนเริ่มปฏิบัติได้คล่องแล้วจากที่เราใช้สายตามองนะครับใช้สายตามองรูป ใช้สายตาสายตามองรูปแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ เมื่อเราทำคล่องแล้วให้เปลี่ยนจากการที่ใช้ตาเนี่ยเพ่งที่รูปให้เป็นตามองอยู่ข้างหน้าแล้วใช้มือนะครับอย่างเดียวไม่ต้องใช้สายตาใช้การสัมผัสของมือทั้งสองข้างนะครับ ไปฝึกพร้อมกันเลยครับ ต่อไปนะครับในทักษะสุดท้ายก็คือทักษะการโยนและรับบอลในขณะที่บอลอยู่ที่หว่างขานะครับ คราวนี้ในการจับของเราเราจะจับทั้งสองมือ ทั้งสองมือในการโยนและการรับนะครับ แต่การโยน เราจะโยนในลักษณะที่ กระดกบอลขึ้นหรือโยนบอลขึ้นแล้วรีบเปลี่ยนมือ มารับบอล อีกข้างหนึ่งนะครับ อ่า เทคนิคง่ายๆก็คือ ครั้งแรกมือซ้ายอยู่ด้านหลังมือขวาด้านหน้าใช่ไหม มือซ้ายอยู่ด้านหลังมือขวาอยู่ด้านหน้าพอเราโยนเสร็จเราสลับ เป็นซ้ายอยู่ด้านหลังมาเป็นซ้ายอยู่ด้านหน้าขวาด้านหลัง นะครับแบบนี้ โยนรับโยนรับ โยนรับ อ่ะซ้ายไปหลัง ซ้ายมาข้างหน้าอ่ะ ลองทำประกอบอุปกรณ์นะครับ จับ ลูกสองมือ จับลูกสองมือนะครับ คราวนี้คราวนี้เอามือซ้ายไปไว้ด้านหลัง เดี๋ยวเราโยนเสร็จเราจะสลับตำแหน่งระหว่างมือขวาและมือซ้ายกันหนึ่งสองปึ๊บ แบบนี้ นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ในในขณะที่โยนนะครับ ตอนปฏิบัติเราจะย่ออยู่ใช่ไหมพอเราโยนให้เรายืด ขาขึ้น แล้วรีบย่อลงไป นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ทันในการรับก่อนที่ลูกจะตกลงพื้น นะเดี๋ยวฝึกไปทั้งหมดห้าครั้งพร้อมกัน เดี๋ยวเราไปฝึกต่อพร้อมกันเลยครับ หลังจากที่เราฝึกครบทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยว เรามาลองฝึกทุกอย่างพร้อมกันอย่างละ สิบครั้งอย่างละสิบครั้งต่อเนื่องกันสี่อย่างเลยสี่ทักษะเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า เราเนี่ยมีพัฒนาการทางด้านทักษะในการสร้างความคุ้นเคยลูกบอลหรือลูกบาสเกตบอลเนี่ยดีขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเลยลองไปฝึกดูว่าที่เราฝึกมาเมื่อกี้ มีพัฒนาการขึ้น มากน้อยเพียงใดครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการได้ฝึกปฏิบัติทักษะการสร้างความคุ้นเคยกับ ลูกบาสเกตบอลในกีฬาบาสเกตบอลของเรา ในการเริ่มต้นวันนี้นะครับเป็นทักษะการสร้างความคุ้นเคยนะในการเล่นกีฬาอย่างเช่นทักษะการโยน การ ส่งลูกบอลผ่านด้านหลังหรือส่งผ่าน ระหว่างขาหรือการโยนโดยรับด้วยมือทั้งสองมือ นะเป็นทักษะ ที่เราจะได้รู้ว่าน้ำหนักลูกทิศทางการส่งทิศทางการเคลื่อนไหวของลูกในการออกแรงเนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งสำคัญต่อการพัฒนาและต่อยอดไปสู่ทักษะ กีฬาบาสเกตบอลในทักษะต่อๆไปนะครับส่วนในวันนี้นะครับ งานที่ครูจะมอบหมายก็คือให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการส่งบอล การส่งลูกบาสเกตบอลอ้อมด้านหลังนะครับ ทั้งลูกใหญ่และลูกเล็กก็คือลูกที่ประดิษฐ์นะครับทำปฏิบัติเหมือนกันส่งอ้อมด้านหลังโดยเริ่มจาก มือซ้ายส่งอ้อมด้านหลังจำนวน สิบ ครั้ง เมื่อครบ สิบ ด้านขวาอีก สิบ ครั้ง นะครับ โดยในการอัดคลิปวิดีโอให้นักเรียนบอกชื่อชั้นเลขที่ และห้องพร้อมระบุทักษะว่า ทดสอบการส่งบอลอ้อมด้านหลัง นะครับ การส่งบอลทางด้านหลัง ชื่อชั้นเลขที่ห้องและระบุทักษะการส่งบอลอ้อมด้านหลังนะครับ ให้เรียบร้อย ส่วนใครที่ ยังไม่ได้อัดคลิปวิดีโอคลิปเก่า ไปอัดมาให้ครบทุกคลิปนะครับ เพราะเป็นคะแนนสอบ ในการเก็บคะแนนในแต่ละชั่วโมงนะครับ เป็นคะแนนทักษะในการเรียนวิชาพละของเรา ส่วนในสัปดาห์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นทักษะกีฬาบาสเกตบอลอยู่นะครับ ตอนนี้นักเรียนชั้นป .หก ขึ้นทักษะกีฬาบาสเกตบอล และเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าจะเป็นทักษะอะไร เดี๋ยวให้นักเรียนรอติดตาม ในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้นะครับ ให้นักเรียนตั้งใจฝึกและอย่าลืมดูแลตัวเอง อย่าลืมมาตรการป้องกันตัวเองในเรื่องของสุขภาพ ป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาไวรัสนะครับ ในการออกไปข้างนอก ย้ำไปแล้วสวมแมส พกสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนโรงเรียนเปิดนะครับ บ๊ายบายครับ